สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะช่วงเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างโดยภาพรวมนะคะในช่วงนี้ท่านดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าๆหรือว่างานเก่าๆที่ค้างคาช่วงนี้จะมีการแก้ไขและจบลงค่ะจะมีการจบลงจากสิ่งเก่าๆเดิมๆและท่านจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆมีโชคมีข่าวดีๆเกิดขึ้นคลิปนี้จะเน้นที่การงานการเงินสุขภาพให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกให้ท่านรับทราบด้วยนะคะว่าโชคลาภของท่านจะมาจากไหนเรามาเริ่มที่การงานของท่านกันก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ถือว่าดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาชัดเจนนะคะ ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างค่ะเช่นจบจากงานเดิมหรือว่าโปรเจกต์เดิมๆเริ่มต้นทำงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ท่านมีดวงได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนักซึ่งเกิดจากบางท่านก็กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือว่ากำลังทดลองทำอะไรใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะได้รับการแก้ไขเป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะงานที่กำลังทำอยู่ก็สามารถคาดหวังได้ค่ะไม่ว่าท่านจะคาดหวังอะไรจากงานนั้นๆท่านสามารถคาดหวังได้หากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ทำอยากทำงานไหนก็จะได้ทำช่วงนี้การทำงานของท่านจะเหนื่อยพอสมควรนะคะต้องอดทนให้มากๆสำหรับการทำงานเพราะว่าท่านจะไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆนั่นเองค่ะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเหนื่อยกว่าคนอื่นเพราะงานที่ท่านทำในช่วงนี้นะคะมักจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากบางช่วงทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปด้วยนะคะใช้ความคิดเยอะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะอะไรที่ท่านเริ่มต้นทำในช่วงนี้จะมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขก่อนเสมอนะคะแต่ด้วยความอดทนท่านจะไปถึงเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้ค่ะช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีจังหวะและโอกาสได้ขยับขยายตามความตั้งใจนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ถนัดมากนัก มีดวงได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญมากๆ อีกครั้งหนึ่ง ปัญหาจะมีมาให้ท่านต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ ช่วงการช่วงนี้การทำงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยกายเหนื่อยใจ เป็นช่วงที่ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนนะคะ คนที่ท่านคิดว่าเป็นคนดีและไว้ใจได้ อาจจะไม่ใช่คนดีในสายตาของท่านอีกต่อไป ให้ระมัดระวังคนให้มากๆ อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยขายไปลุ้นไป แต่ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น บางช่วงคิดว่าจะแย่กลับไม่แย่ บางท่านจะมีการตัดสินใจ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ช่วงนี้ท่านใดที่ทำมาค้าขายเหมาะแก่การจัดโปรโมชั่น หรือว่าพลิกแพลงการขายนะคะ เน้นย้ำห้ามขายแบบเดิมๆเด็ดขาด เพราะช่วงนี้คู่แข่งของท่านค่อนข้างที่จะมาแรง ให้ท่านหมั่นจัดโปรโมชั่น และให้จัดโปรโมชั่นที่ดึงดูดลูกค้าเข้ากับยุคเข้ากับสมัย แล้วท่านจะขายดีมีกำไรค่ะ ให้ท่านลองมองหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะ เช่นหาสินค้าที่เข้ากับยุคสมัยหรือว่ากำลังได้รับความนิยมมาทดลองวางขายให้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ ช่วงนี้บางท่านจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นลงทุนกับใครบางคนในครอบครัวหรือว่ากับคนที่ท่านสนิทและไว้ใจ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ งานของท่านจะยุ่งและวุ่นวายมากๆ และขอให้ท่านมีสติใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าหัวร้อน อย่าปากไว เพราะว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นงานที่จำกัดเวลาในการทำงาน ส่งผลให้ท่านหงุดหงิดง่าย หากติดขัดมีปัญหา ท่านขอความช่วยเหลือจากใครได้ให้ท่านเอ่ยปากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านมีคนคอยเมมีคนเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ และทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ค่ะ ช่วงนี้คนจะนึกถึงเป็นช่วงที่ท่าน เป็นช่วงที่งานจะทำให้ท่านมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้ท่านหัวร้อนมากๆ ขอเน้นย้ำ ปากอย่าไวห้ามทะเลาะกับใครโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้นะคะ หากท่านทำอะไรโดยที่ไม่คิด ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นในทันที อดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีแน่นอน เหนื่อยแต่มีข่าวดีๆเกิดขึ้น แก้ไขกับปัญหาบ่อยก็จริง แต่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านจะไม่แย่อย่างที่ท่านนั้นกำลังวิตกกังวลใจแน่นอนนะคะ ท่านสามารถจัดการภาระหนี้สินต่างๆได้ หากมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอค่ะ ขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ที่สำคัญนะคะ ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ ท่านใดที่ทำมาค้าขายงานบริการต่างๆ เซอร์วิสรับเหมา ช่วงนี้เหนื่อยแต่ว่ารายรับคุ้มค่าเหนื่อยมากๆ ช่วงนี้ท่านมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินค่ะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคู่ครองคนรัก เป็นช่วงที่จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับท่านโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ และในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีคนที่เขาเดือดร้อนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน หากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ฉะนั้นอะไรที่ท่านช่วยได้ก็ช่วย แต่หากไม่ไหวก็อย่าฝืน โดยเฉพาะด้านการเงินค่ะ ขอให้ท่านช่วยอย่างมีสติ อย่าช่วยเพราะสงสาร และคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยช่วย เพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงนี้ บางครั้ง เขาจะมาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวท่าน คือพูดง่ายๆช่วงนี้นะคะ ท่านมีดวงโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าถูกหลอกถูกโกงนั่นเองค่ะ มีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียนะคะ อย่าสงสารคนอื่นมากจนเกินไป ให้ท่านสงสารตัวท่านเองก่อน เพราะว่าช่วงนี้ท่านเหนื่อยมากกว่าท่านจะได้เงินเข้ามือมา จะทำอะไรก็ต้องใช้ความอดทนสูงนั่นเอง ข้อดีนะคะ ช่วงนี้การเงินของท่านยังคงหมุนได้ดี ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือค่ะ ส่วนทางด้านภา ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้บอกเลยนะคะว่าเยอะมากๆ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น หมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มมากขึ้น จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้าน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจะเพิ่มสูงขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน ถือว่าเยอะขึ้น จะมีมาอย่างต่อเนื่อง รายจ่ายบางรายจ่ายไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย โดยรวมการเงินและการงานไม่น่าเป็นห่วง แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าท่านไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆ โดยเฉพาะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองอย่าไว้ใจใครมากนะคะ ขอเน้นย้ำ หากท่านมีลูกน้องมีบริวารหรือว่ามีใครที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินของท่าน ก็ขอให้ท่านเข้มงวดให้มากๆ อย่าไว้ใจเขามากในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ ระวังจะเจอ คู่ของคนอื่นหรือว่าเขามีคนคุยอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไว้ใจคนที่เข้ามาใหม่มาก ให้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ให้ซื่อสัตย์และถนอมน้ำใจกันให้มากๆ เพราะว่าจะมี จะมีบ้างที่งอนกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง จะตัดสินใจอะไรก็ตาม ซึ่งเกี่ยวกับชีวิตคู่ ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเป็นหวัดได้ง่าย และระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆค่ะค่ะขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา อย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ